น้องณนะคะของกับลูกชายด้วยนะคะ ก็สนใจนะคะจะซื้อไอศครีมของเขาก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวมีโอกาสแอดมินจะไลฟ์สด รถไอศครีมให้ชมนะคะ จะถ่าย ให้ชมว่าเขาขายไอศครีมอะไรนะคะ เพื่อนๆก็ยังอยู่200ไม่ไปไหนเราก็จะ เดี๋ยวคุยกันก่อนค่อยไปก็ได้เนาะทุกคนเนาะ น้องเขาเก็บของแล้วแหละเขาทำอะไรก็เก็บของเสร็จแล้วแอดมินก็รอแต่ว่าให้แอดมินเก็บเข้าที่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมด้วย 213 ท่านนะคะ ที่มารับชม เดี๋ยวโอกาสดี เดี๋ยวจะ เพราะช่วงนี้ไม่มีผักกาดนะคะ ทุกคนไม่มีผักกาดนะคะก็เลยจะไม่ได้ทำ คั้นผักกาดให้ชมนะลูกเนาะถ้ามี
ครับ ถ้ารอประกาศออกเดี๋ยวจะคั้นให้ดูนะครับ จะคั้นให้ชมใหม่
กวางตุ้งคั้นไม่ได้เลยลูกไม่ได้
กวางตุ้งคั้นไม่ได้
อ๋อ
คั้นได้แต่ผักกาดหืน
ผักกาดหื่นใช่ไหม
ผักกาดเขียวปีบ้านเราคั้นได้
โอเค ขอบคุณ200กว่าท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจมานะคะ ก็มาชมผักดองนะคะของเรานะคะ ก็ ไม่รู้กี่โมงแล้วเนาะ น้องก็จะได้พักผ่อนแล้วก็เพื่อนๆ FC ก็จะได้นอนนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่มาส่งกำลังใจให้กับลูกชายอย่างล้นหลามเลยนะคะ ทั้ง400กว่าท่านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวแอดมิน จะรบกวนอีก5นาทีนะคะ ทักทายเพื่อนๆด้วยทั้ง227ท่านที่ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ในตอนนี้อีก3นาทีนะคะ ส่งเพื่อนๆเข้านอนนะคะ อากาศช่วงนี้ก็เปลี่ยนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นห่วงนะคะ ก็ เดินทางไปไหนก็ ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ กลัว ขับรถก็กลัวรถ ลื่นอะไรไปเนาะเพราะว่าฝนตกเนาะเดินทางก็ลำบาก FC ทุกคนดูแลสุขภาพกันนะคะ น้องๆเขาพักแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงก็แอดมินจะ อีก3นาทีก็จะลงไลฟ์นะคะ
อันนี้เราเย็บไปหาไงเพิ่นมันเหมือนนี้มันเป็นแล้ว
ครับเดี๋ยวเก็บเลย เดี๋ยวก็นะคะ เพื่อนยังอยู่200กว่าคนนะคะโอ้มาเยอะมากเลยนะคะ FC นะคะ
มาแล้วไปนะ น้ำมันออกมันว่ามีน้ำก็เป็น
เออมันก็ได้ตัว
น้ำเต็มเลย มันดูด
ทุกก็บ่หลอดตาตอนนี้
โอเคนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ นี่ก็จะเก็บแล้วเนี่ยจะเก็บแล้ว ขอบคุณ200กว่าคน ที่ยังไม่ไปไหนนะคะ FC เนาะ อีกสัก2นาทีเราคุยกันก่อนสัก2นาทีเนาะคุยกันก่อนสัก2นาที นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยภารกิจ คั่นส้มผักนะ คั่นผักดองก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็หาอะไรใหม่ๆมาทำให้ชมนะคะ น้องเขาสานแหด้วยนะคะเพื่อนเดี๋ยววันถ้ามีเวลาจะให้เขาซูลูกแหให้ดูเนาะ ให้เขาทำให้ดูเพราะว่าเขาสานแหด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงให้เขาทำอย่างอื่นให้ดูนะคะทุกคนเนาะ ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านอีกครั้งนะที่มาส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยแอดมินขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ200กว่าท่านที่ยังไม่ไปไหน ยังเกาะกันเหนียวแน่นเป็นกำลังใจให้กับแอดมินอยู่นะคะ ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะอีก1 นาทีนะคะส่งเพื่อนๆเข้านอนเพราะดึกแล้วนะอีก1 นาที นะคะ พรุ่งนี้ เช้าก็คงจะไปไลฟ์สดนอกสถานที่ให้ชมแต่วันนี้ฝนตกเราก็เลย หากิจกรรมคือเหมือนกับ เอาผักมาดองแล้วก็อยากทำให้กับเพื่อนๆดูเพราะว่าสุดจังหวะที่ไม่ได้ออกไปไลฟ์งานข้างนอกด้วยนะคะทุกคนก็เลยมารอบคืนรอบดึกทำเอาไปทำเป็นอาชีพก็ได้นะทุกคนทำขายเองก็ได้นะ ทำขายทำกินก็อร่อยนะคะใส่น้ำซาวข้าวไปอร่อยไม่เสียท้องนะคะรับรองได้รับประกันได้เลยนะคะทุกคน เนี่ยเรากินน้ำซาวข้าวไม่เสียท้องหรอก นะคะเพราะเป็นน้ำซาวข้าวสารนะที่หมักผัก นะคะ ขอบคุณ214ท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะทุกคนเนาะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะในค่ำคืนนี้สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ Thank you so much for watching ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะฝันดีกันทุกคนนะคะ Good night ค่ะราตรีสวัสดิ์กันค่ะเพื่อนๆ FC